คือตอนทีมได้รับของพอประกอบเสร็จแล้วขี่ไม่ได้ คันนี้เขาปั่นได้100 กิโล คันนี้ถ้าราคาณตอนนี้อยู่ที่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พิมจะมารีวิว พี่ฟ้าไหนคันนี้ของพี่เมย์นะพิมเอาไปออกทริปก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะ แล้วก็ใช้มาประมาณ 4-5 เดือนแล้วเดี๋ยวมารีวิวนะคะ ว่าเขามีข้อดีหรือข้อสังเกตอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะไปรีวิวนะ พิมต้องแจ้งก่อนว่าพิมไม่ได้มีความรู้เรื่องจักรยานอะไรมากมายนะคะ พิมมารีวิวจากประสบการณ์การปั่นส่วนตัวว่าเคยเจอปัญหายังไงบ้าง หรือมีข้อดียังไงบ้างนะคะ ก็ขอบอกจากความคิดส่วนตัวหรือจากการใช้งานส่วนตัวแล้วกันนะคะ บอกข้อมูลเบื้องต้นก่อน คันนี้นะคะคือ Fiido D11 หรือ D11 นะคะ จักรยานพับไฟฟ้า 120 นิ้ว เกียร์ Shimano 7 speed มีระดับไฟฟ้าช่วยปั่น 3 ระดับ เบรกเป็นดิสเบรกนะคะ การใช้งานนะคะ แค่มากดตรงนี้นะคะ ใต้เบาะรถตรงนี้เพื่อเปิดเครื่อง แล้วก็กดค้างตรงนี้นะคะ ก็ติดแล้วนะ อันนี้ก็จะแสดงว่ามันขี่ได้กี่กิโลหรือแบตเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ไฟฟ้าใช้ระดับไหนอยู่ ไฟฟ้านะคะจะมี 3 ระดับ มีระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ซึ่งความแรงก็ต่างกันพอสมควรนะคะ ปกติแล้วถ้าปั่นในเมืองปั่นในชุมชนทั่วไป พิมพ์ว่าระดับ 1 ระดับ 2 ก็เพียงพอแล้วค่ะ แต่ถ้าไปปั่นทางที่ใช้กำลังมากๆ ทางเนิน พิมพ์ก็ใช้ระดับ 3 ค่ะ พิมพ์อยากจะบอกว่าระดับ 3 เนี่ย เนินสูงๆชันๆเนี่ย เอาอยู่สบายมาก ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นไฟนะ ไฟหน้าเขามีมาให้ในตัวทุกคน ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะ ไฟหน้านะ แล้วก็เป็นแต่ก็โอเคเสียงโอเคอยู่นะทุกคน จริงๆพิมพ์ยังไม่ค่อยรู้เรื่องของรถมากนะคะ เพิ่งรู้ไม่นานว่าเขามีช่องเสียบ USB ตรงนี้ด้วยนะ ปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่แบบเหมือนว่าเราไม่ต้องปั่นเลย เหมือนเร่งไปเฉยๆเขาก็ไปเลย แต่ว่า พอเราเร่งไปนานๆเนี่ยเขาจะผ่อนแรงลง คือเขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้เรากดตลอด เพราะว่ามันเหมือนเขาให้ทำมาเพื่อสลับกับปั่นนะทุกคน ในส่วนของตัวนี้นะคะ ถ้าเรากดเร่งอย่างเดียวโดยไม่ปั่นเลย เขาการันตีว่าสามารถใช้ได้ถึงประมาณ 50 กิโล ซึ่งปกติพิมพ์ไม่ได้ใช้ตัวนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ได้ทดสอบมาก่อนที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าน่าจะถึง 50 กิโลไหม ต้องบอกก่อนว่าพิมพ์ไม่ได้ใช้ต่อเนื่องมากนะคะ เพราะว่าเวลากดเนี่ย กดได้สักพักหนึ่งค่อนข้างจะปวดนิ้วเหมือนกัน เพราะมันต้องเกร็งนิ้วนิดนึงนะทุกคน แต่ได้ทดสอบประมาณคร่าวๆนะคะ ว่าปั่นไปถึงประมาณสัก 10 กว่ากิโลเนี่ย ขีดแบตเตอรี่ยังไม่ลดเลย ก็คาดว่าน่าจะถึง 50 กิโลค่ะ มีอะไรที่พิมพ์ใส่เพิ่มเติมบ้างนะคะ พิมพ์ต้องบอกเลยอันแรกนะก็คือแฮนด์ยกนะ คือแฮนด์เดิมมันจะเป็นแบบเรียบ เดี๋ยวพิมพ์เอาลงภาพประกอบนะ แบบเดิมมันเป็นยังไง แบบเดิมคือเป็นแบบแฮนด์ตรงนะทุกคน แล้วก็ต่ำกว่านี้นะคะ คือตอนพิมพ์ได้รับของพอประกอบเสร็จแล้วขี่ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องก้มปั่นนะแล้วพิมมีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่นะ ตรงนี้พิมก็เลยต้องยกมันก็สูงขึ้นมาประมาณ 10 เซนนะคะถือว่า 10 เซนนี่ก็ช่วยได้เยอะนะ พิมก็ค่อนข้างถามหลายร้านมากเลยว่ามีแฮนด์ยกตัวไหนที่สามารถใส่กับคอจักรยานรุ่นนี้ได้นะ หายากนิดนึงนะคะ แต่พอได้มาก็โอเค แต่ว่ามันอาจจะได้ไม่ตรงสเปคกับที่เราต้องการสักเท่าไหร่นะ จริงๆพิมอยากได้เป็นแบบตัวยูแล้วก็มีตรงกลางตรงเนี้ยหาไม่ได้นะ ถ้าใครหาได้ก็มาบอกพิมพ์ด้วยนะ มารีวิวหรือให้ทุกคนช่วยแก้ปัญหาให้นะก็มาแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะ ว่าที่พี่เพิ่มเติมก็คือตะแกรงหลังนะคะ อันนี้เป็นตะแกรงหลังของเขาเลยนะ <laughs> คุณยังจับเลยนะ แล้วก็พิมพ์ก็มาแปลงใส่กับเก้าอี้หงายออกทริปแบบพิมพ์จะใส่คู่กับกระเป๋า 70 ลิตรนะ ซึ่งมันก็จะใส่กับเก้าอี้ตรงนี้พอดีเก้าอี้นี้สามารถพับได้ด้วยนะ จริงๆมันก็มีคนแนะนำมาว่ามีวิธีดีกว่านี้นะ แต่อันนี้พิมพ์ก็รู้สึกว่าอันนี้ก็ลงตัวเวลาแบบเราหยิบของก็ง่าย แล้วก็อย่างมันถนอมกระเป๋าด้วยนะ แต่ว่าถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่าก็แนะนำกันมาได้นะคะ หรือแนะนำเพื่อนๆใต้คอมเมนต์กันได้เนาะ คันนี้นะคะสามารถปรับเบาะสูงเบาะต่ำได้นะคะ แต่ว่าจะปรับคอไม่ได้นะ ถ้าใครเคยดูที่พิมพ์รีวิวพี่ดำนะ พี่ดำจะเป็นแบ็คเกอร์ไฟอันนั้นจะปรับคอได้นะ แต่อันนี้คือปรับคอไม่ได้นะ เราก็ต้องไปหาแฮนด์ยกอย่างที่บอกนะคะ เพื่อมาเปลี่ยนสำหรับใครที่แบบก้มปั่นไม่ถนัดเหมือนกันนะ การพับจักรยานเขาค่อนข้างพับง่ายค่ะ ตัวข้อพับค่อนข้างแข็งแรง แต่พิมพ์ได้ไปเสริมเป็นแฮนด์ยกสูงนะทำให้ไม่สามารถพับได้ตามปกติได้ พอพิมพ์ไปเปลี่ยนเป็นแฮนด์ยกสูงเนี่ยสายไฟเขาค่อนข้างตึงนะ พิมพ์ก็เลยต้องพับแบบนี้แทน ซึ่งแบบเดิมพิมพ์ไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าแบบเดิมเขาพับยังไงนะ ก็สามารถ search หาวิธีการพับจักรยาน Fiido D11 ซึ่งมีคนทำคลิป หรือวิธีการพับไว้มากมายเลยค่ะ อันนี้เขาปั่นได้100กิโลประมาณ100กิโลถึงทุกคนแต่ต้องเป็นทางเรียบๆ ถ้าเราไปเจอทางที่ใช้กำลังเยอะๆเขาค่อนข้างจะกินแบตพอสมควรพิมพ์คำนวณนะ คือที่อย่างที่พิมพ์ไปขอนแก่นไปเจอทางเนินจากแบตเต็มๆอ่ะประมาณ 70กิโลอ่ะหมดนะทุกคนนะ ต้องบอกก่อนว่าแบตหมดเขาค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากเพราะเขาทำมาเพื่อเป็นการปั่นไฟฟ้า เขาไม่ได้ทำมาเพื่อปั่นแบบไม่มีไฟฟ้านะ มันจะเหนื่อยแบบโอ้โหเหนื่อยมหากาพย์เลยแหละทุกคน
ก่อนจะพูดถึงข้อดีและข้อสังเกตต้องบอกก่อนว่าข้อดีและข้อสังเกตดังต่อไปเนี่ยมันก็เป็นแนวทางการใช้งานของตัวเองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่พิมพ์เอาไปออกทริปแล้วก็ไปปั่นทั่วไป การออกความคิดเห็นเรื่องข้อดีข้อสังเกตก็เป็นในแนวทางการใช้งานของตัวเองนะ ข้อดีหลักๆ ข้อ 1 รองรับทางโหดๆหรือทางลูกรังได้ดี ข้อที่สำคัญเลยนะคะสำหรับการที่พิมพ์ซื้อจักรยานคันนี้มา ก่อนที่พิมพ์จะซื้อมาเนี่ย
พิมพ์ก็ได้ดูวิดีโอสินค้าของจักรยานคันนี้นะคะ คือเขาขี่โหดมากเลย แล้วก็ได้ศึกษาเพิ่มเติมนะว่าแบรนด์นี้เป็นยังไงบ้าง สรุปว่าแบรนด์จักรยานคันนี้นะ ส่วนใหญ่เขาผลิตจักรยานมาแบบสายลุยโดยเฉพาะเลยนะ คือในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างดังมาก แล้วก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความแข็งแรง
พอเอามาใช้งานจริงก็เหมือนที่เขาการันตีไว้เลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการแบบออกทริปในเส้นทางแบบสายธรรมชาติคล้ายๆกับพิมพ์เนี่ยนะ คือเส้นทางธรรมชาติอะแน่นอนอะมันคาดเดาไม่ได้ อาจจะไปเจอทางลูกรังทางหลุมทางบ่อ ทางขึ้นเขาทางเนิน ซึ่งคันนี้สามารถเอาไปได้แทบทุกเส้นทางเลยค่ะ ข้อ 2 แบตหมดยาก ใครที่สนใจจักรยานไฟฟ้าอยู่ พิมพ์เชื่อว่าข้อนี้หลายๆคนน่าจะชอบ อย่างพิมพ์เนี่ยเคยเอาไปปั่นในเมืองนะคะ ทุกวันเฉลี่ยวันละ 20-30 กิโล ก็ประมาณ 5-6 วันแบตถึงจะหมด จริงๆแบตไม่ได้หมดเลยหรอกใกล้จะหมด พอใกล้หมดพิมพ์ก็ชาร์จเลย และพิมพ์ก็เคยปั่นจนเหลือแบตแค่ขีดเดียว ก็ยังปั่นได้ประมาณ 10 กว่ากิโล แต่ก็ต้องบอกก่อนว่ากรณีเนี่ยเฉพาะปั่นในเมือง หรือทางเรียบๆทั่วไปนะคะ
ข้อ 3 สะดวกเรื่องการชาร์จแบต บางทีเราอาจจะเอาจักรยานไปชาร์จแบตทั้งคันเลยก็ได้ แต่บางทีเราไม่สะดวกเราก็สามารถถอดแท่นชาร์จไปชาร์จได้ตามสะดวกได้เลยค่ะ ในข้อดีตรงเนี้ยพิมพ์เห็นความสำคัญตอนที่พิมพ์ไปออกทริปนะ เพราะว่าที่พักบางที่ก็ไม่สามารถที่จะยกจักรยานทั้งคันไปชาร์จได้ เวลาที่เราถอดแบตได้เนี่ยเราก็สามารถไปชาร์จได้ตามสะดวกเลย ข้อ 4 จักรยานค่อนข้างแข็งแรง ความแข็งแรงตรงนี้นะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือข้อพับและก็โครงจักรยาน ซึ่งข้อนี้ก็มีความสอดคล้องกับข้อ1นะ นอกจากจะรองรับทางหดหู่ได้ดีแล้ว เขายังรองรับการเคลื่อนย้ายบ่อยๆ ใครที่มีการออกทริปบ่อยๆ แบกขึ้นรถบ่อยๆ ขึ้นรถบขส.ขึ้นรถไฟ โอกาสที่จักรยานเราที่จะเสียหายสูงนะคะ แต่ด้วยความที่เขาแข็งแรง ข้อพับเขาก็ทำมาดีมากเนี่ยทำให้เราสบายใจได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะ safety ความปลอดภัยมากกว่าเดิม พิมพ์ก็แนะนำให้หากระเป๋าจักรยานมาใส่เพื่อความปลอดภัยมากขึ้นนะ
ข้อ 5 ค่อนข้าง save ร่างกาย อันนี้ก็ต้องบอกในมุมของการออกทริปนะคะ ส่วนตัวพิมไม่รู้หรอกว่าจักรยานไฟฟ้าทั่วไปเขามีฟังก์ชันหรือมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรบ้าง แต่ในมุมของการได้มาปั่นจักรยานไฟฟ้ารุ่นนี้ พิมพ์บอกเลยว่าค่อนข้างตอบโจทย์การออกทริปของพิมพ์มาก เพราะปกติอย่างที่พิมพ์เคยปั่นพี่ดำนะคะ เป็นจักรยานธรรมดาก่อนหน้านี้อันนั้นถ้าเราจะออกทริปทีเราต้องวอร์มอย่างหนัก และในบางครั้งเราไม่มีเวลาวอร์ม หรือมีเวลาวอร์มน้อย แล้วได้ไปออกทริปเจอทางโหดโดยไม่ได้ตั้งใจ บางทีก็เกือบเอาชีวิตกลับมาไม่รอดเหมือนกันแต่พอมาปั่นคันนี้บางทีไม่มีเวลาวอร์มไป หรือมีเวลาเตรียมตัวน้อยก็สามารถเอาไปออกทริปได้เลย ไม่ต้องกังวลว่าเราจะล้าหรือเหนื่อยจนเกินไป หรือไม่ต้องกังวลว่าเราจะเจอทางโหดแล้วเราจะไหวหรือเปล่า ส่วนตัวพิมพ์ว่าทำให้เราได้เที่ยวได้ง่ายขึ้น หรือมีเวลาเตรียมตัวน้อยก็สามารถเอาไปออกทริปได้เลย
พูดถึงข้อสังเกตกันบ้างนะคะ ข้อ 1 ค่อนข้างหนักและจักรยานเวลาพับมีความกว้างมากกว่าจักรยาน 120 นิ้วทั่วไป มาพูดถึงเรื่องน้ำหนักกันก่อน น้ำหนักเขาประมาณ 19 กิโล ถ้าถามผู้ชายผู้ชายก็บอกว่า 19 กิโลเองไม่หนักหรอก แต่ถ้าถามผู้หญิงทั่วไป 19 กิโลนี่ก็หนักอยู่นะคะ ถ้าในมุมมองของตัวเองพิมพ์ว่า 19 กิโลเนี่ยพิมพ์ก็ยังพอยกได้นะ แต่ส่วนตัวพิมพ์ชอบเที่ยวแบบขึ้นรถไฟในมุมมองของตัวเองคิดว่าการแบกขึ้นรถไฟอาจจะไม่สะดวกเท่าที่ควร ในหมายเหตุตรงนี้สักนิดนึง กรณีสถานีรถไฟแบบเก่า เราต้องยกขึ้นบันได ตู้รถไฟก็ค่อนข้างแคบ จักรยานก็มีขนาดความกว้างขึ้นมาอีก พิมพ์มองว่าอาจจะยากสักนิดนึง แต่ถ้าใครยกขึ้นรถยนต์ปกติ หรือขึ้นรถบขส.เที่ยว อันนี้พิมพ์ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ ข้อ 2 เวลาแบตหมด
ใช้แรงปั่นเหนื่อยมาก ต้องบอกนะคะว่าจักรยานคันนี้เขาเป็นจักรยานไฟฟ้า ตัวเกียร์เนี่ยเขาทำมาแค่ 7 สปีดเท่านั้น ถ้าเทียบกับพี่ดำคันเก่าของพิมพ์เนี่ย คันนั้นก็จะเป็น 9 สปีดนะ ขี่ทางเรียบๆได้สบายเลย แต่สำหรับคันนี้เวลาแบตหมด หรือไม่ใช้ระบบไฟฟ้าทางเรียบๆก็ยังรู้สึกลำบากมากเหนื่อยมาก แต่ก็มีพี่ที่เขามีความรู้เรื่องจักรยานแนะนำมาว่า ถ้าเปลี่ยนจานก็อาจจะช่วยได้เยอะ ซึ่งตรงนี้พิมพ์ก็สนใจอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะ ถ้าเปลี่ยนแล้วอย่ามาอัปเดตแล้วกัน ข้อ 3 ไม่สามารถปรับความสูงของจักรยานได้ ส่วนตัวพิมพ์มองว่าเขาดีมากเลย ในส่วนที่ปรับไม่ได้เนี่ยอาจจะไม่รองรับกับสรีระของคนบางคน และปกติทั่วไปแล้วจักรยานพับรวมถึงจักรยานไฟฟ้าทั่วไป สเปคประมาณนี้สามารถปรับคอสูงต่ำได้ แต่คันนี้เขาไม่มีมาให้ และส่วนตัวพิมพ์ไม่ถนัดที่จะปั่นแบบคอต่ำก็เลยได้เปลี่ยนเป็นแฮนด์ยกสูงขึ้นมาแทนให้ปั่นได้ถนัดขึ้นแต่ก็ต้องแลกมากับการพับจักรยานไม่ได้ เพราะสายไฟตึงเกินไป พิมพ์มองว่าถ้าเขามีการรองรับการปรับคอสูงต่ำได้จะดีกว่านี้มากๆค่ะ
ข้อ 4 อะไหล่ค่อนข้างหายาก และราคาสูง ขอยกตัวอย่างแฮนด์ยกที่ซื้อมา กว่าจะได้มาก็ยากสักนิดนึง ซึ่งได้มาแล้วก็ไม่ใช่แบบที่ต้องการนะคะ ด้วยความที่เขาหายาก มันก็มีแบบให้เลือกน้อย ส่วนเรื่องราคาสูงยกให้กับตะแกรงหลัง อันนี้เป็นตะแกรงหลังของเขาโดยตรงนะคะ รู้สึกว่าจะราคาอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท เป็นอลูมิเนียม และออกแบบมาเพื่อจักรยานคันนี้โดยเฉพาะ ส่วนตัวพิมพ์มองว่าราคาสูงกว่าตะแกรงจักรยานทั่วไปพอสมควรเลย และส่วนใหญ่จะหาซื้อได้เฉพาะร้านที่ขายจักรยานแบรนด์นี้เท่านั้น และพิมพ์ก็ได้แอบไปตะล่อมตะล่อมถามราคาแบตจักรยานคันนี้ ว่าถ้าเผื่อเสียเนี่ยเราต้องเสียค่าเปลี่ยนแบตเท่าไหร่ ก็ได้ทราบว่าราคาเบาๆ เบาซะเมื่อไหร่ล่ะ 9,300 บาทก็เฉียดหมื่นไปเลย พอรู้ราคาแบตรู้สึกได้เลยว่าต้องถนอมแบตเป็นพิเศษ ข้อ 5 ไม่สามารถขี่ลุยน้ำหรือปั่นลุยฝนได้ ในส่วนตัวพิมพ์ว่าถ้าเราออกไปออกทริปช่วงหน้าฝน อาจจะเลี่ยงลุยน้ำค่อนข้างยาก ต้องบอกก่อนว่าเขาสามารถปั่นลุยฝนได้ระดับหนึ่งนะคะ คือฝนตกเบาๆ แบบพอเป็นนางเอก MV อะไรอย่างนี้ <laughs> แต่ฝนฟ้าเราก็คาดเดาไม่ได้ใช่ไหม อยู่ดีเบาอยากหนักก็หนักขึ้นมาเฉยๆ อันนี้ก็ต้องระวังค่ะ ซึ่งเขาไม่ควรปั่นลุยฝนหรือลุยน้ำ เพราะเขาเป็นระบบไฟฟ้า อาจทำให้ระบบไฟฟ้าช็อตได้ ซึ่งเวลาเราปั่นไปนอกสถานที่ในบางครั้งอยู่ดีๆฝนก็ตกลงมาเลย เราอาจจะไม่สามารถหลบฝนได้ทัน ในส่วนนี้พิมพ์ก็ได้ป้องกันเบื้องต้นโดยการเอาเทปพันสายไฟมาปิดตรงระบบสายไฟ และได้ซื้อชุดกันฝนจักรยานไฟฟ้า ชุดกันฝนที่ทำมาเพื่อกันฝนขณะปั่นจักรยานไฟฟ้าโดยเฉพาะพิมพ์เอามาติดรถไว้ เผื่อไว้ใช้ยามจำเป็น คิดว่าน่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งค่ะ ถ้าไม่จำเป็นพิมพ์แนะนำว่าเลี่ยงการลุยน้ำลุยฝนดีที่สุดค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อดีและข้อสังเกตจากการใช้งานส่วนตัว และจากความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ซึ่งพิมพ์ว่าข้อดีและข้อสังเกตเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเอาไปใช้งานในรูปแบบไหนนะ ซึ่งข้อดีของพิมพ์อาจจะไม่ใช่ข้อดีของบางคนก็ได้ หรือข้อสังเกตหรือปัญหาของพิมพ์อาจจะไม่ใช่ปัญหาของคนอื่นก็ได้ พิมพ์ก็ได้มาแชร์ประสบการณ์คร่าวๆเผื่อใครที่กำลังดูจักรยานไฟฟ้ารุ่นนี้ หรือรุ่นอื่นๆอยู่จะได้นำไปพิจารณาเนาะ สิ่งที่พิมพ์อยากจะเพิ่มเติมอีกอย่างสำหรับคันนี้ก็คือ เขาค่อนข้างดูมีราคานะ ก็คือเขาราคาสูงแล้วก็ดูหรูหน่อยนะคะ แนะนำว่าให้ติดสัญญาณขโมย เพราะคันนี้ไปจอดที่ไหนก็มีแต่คนมองทั้งนั้นเลย ก็คือเด่นพอสมควร ฉะนั้นป้องกันไว้ดีที่สุดค่ะ พิมพ์แนะนำสัญญาณการขโมยที่พิมพ์ใช้นะ สัญญาณการขโมยที่พิมพ์ใช้ พิมพ์ยังใช้แบบเดิมกับที่รีวิวก่อนหน้านี้นะคะ เป็นตัวเดียวกันกับที่ใช้กับพี่ดำ เขาเป็นแบบเปลี่ยนฐานนะ ใช้มาประมาณปีหนึ่งแล้วฐานยังไม่หมดเลย เป็นฐานคล้ายๆฐานนาฬิกาค่ะ โดยเครื่องสัญญาณการขโมยนี้พิมพ์ซื้อมา 2 ตัว ไว้ติดกับจักรยาน 1 ตัว แล้วก็ใส่กับกระเป๋า 1 ตัว เพียงแค่กดรีโมทล็อก ใครมาจับจักรยาน หรือกดกระเป๋าก็จะมีเสียงดัง ซึ่งทำให้เราสบายใจและปลอดภัยได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็กรณีจอดค้างคืน พิมพ์จะใช้สัญญาณขโมยด้วย แล้วก็โซ่ล็อกกุญแจเพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งด้วย เป็นการกันขโมย 2 ต่อไปเลยค่ะ
ล็อกไว้แล้วก็กดรีโมท ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ จริงๆมีเพื่อนๆขอให้พิมพ์รีวิวกันมานานแล้วตั้งแต่พิมพ์โพสต์ลงเพจ แล้วก็ตั้งแต่ทริปแรกๆแล้วนะ แต่พิมพ์เพิ่งสะดวกมารีวิว แต่ว่าการที่พิมพ์ออกมารีวิวช้าเนี่ย ส่วนตัวพิมพ์รู้สึกว่าอยากจะลองใช้เขาให้ชัวร์ด้วย แล้วก็ตัวเองเพิ่งมีเวลาว่างเนี่ยนะ ขออภัยไปด้วยนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าพิมพ์ได้ข้อมูลที่ค่อนข้างเพิ่มขึ้นมาหน่อยในการที่จะมารีวิวเนาะ คันนี้เท่าไหร่ คันนี้ถ้าราคาณตอนนี้อยู่ที่ 26,000 พิมพ์ก็ซื้อช่วงโปรนะ พิมพ์กดติดตามร้านไว้ แล้วก็เวลามีโปรเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนมา ก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อช่วงโปรโมชั่นนะคะ จะได้ราคาที่ถูกกว่าเยอะเลยนะคะ ก็ใครสนใจจักรยานคันนี้หรือว่าของเสริมเพิ่มเติมเดี๋ยวพิมพ์จะแจ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกัน ก็ลองไปคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือว่าตอนนี้เขามีโปรหรือเปล่าก็ลองไปเช็คกันได้นะคะ ใครสงสัยอะไรเพิ่มเติม หรือมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับจักรยานคันนี้นะ ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนได้นะคะ เพื่อนๆจะได้มาพูดคุยหรือคนอื่นจะได้มาคุยนะว่าจักรยานคันนี้อาจจะเหมาะเขาไหมหรือมันมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ก็มาคุยกันเนาะนี่พิมพ์ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
คันนี้พิมยังไม่ได้ใช้เขาปั่นขึ้นเขาแบบจริงจังนะคะ แต่ว่าทริปหน้าพิมจะลองเอาเขาไปปั่นที่เขายายเที่ยงดู ซึ่งเป็นเขาที่มีทางค่อนข้างชันมากๆ และพิมไม่ได้ไปเขายายเที่ยงธรรมดานะ จะขึ้นไปบนเขายายเที่ยงที่สูงสุด นั่นก็คือเขายายเที่ยงใต้ ทริปนี้จะเป็นการปั่นทางไกล และเป็นการปั่นขึ้นเขาที่จริงจังที่สุดในชีวิต จะมันหรือสนุกแค่ไหน หรือจักรยานจะไหวหรือเปล่า หรือคนกับจักรยานใครจะเดี้ยงก่อนกัน ฝากติดตามด้วยนะคะ